อ่ะวันนี้มีบทวิเคราะห์จาก CoinDesk อีกนิดนึงนะครับ เรื่องของตัว Ledger นะฮะ Ledger สถานการณ์นะเมื่อวานนะเป็น lesson นะครับเขาบอกว่าเป็นบทเรียนนะที่ Ledger เนี่ยจะต้องพึงเหมือนเหมือนต้องเรียนรู้จากครั้งนี้ไปเลยนะครับ ครั้งนี้เนี่ยมีการสื่อสารที่ไม่ดีนะ Public communication doesn't work like computer code นะมีการเขียนเขียนเอาไว้เลยนะครับ คือการอธิบายของ ซี อี โอ นะ Ledger ซี อี โอ เนี่ย Pascal เนี่ย Gautier เนี่ยมีปัญหานะใช้คำพูดที่รุนแรง แล้วก็บอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น มันไม่ใช่อย่างนั้น แล้วก็เถียงกันไป หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เนื่องจากมันมีconcern เรื่องของการอัปเกรดนะฮะ แล้วก็บอกว่าคุณ store private key ไว้ข้างในนะครับ แต่คุณ Pascal เขาบอกมันไม่ได้ในการ store มันต้องเป็นแบบนี้แหละนะ แล้วมันก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับ จริงๆ ทุกๆเจ้าเขาก็ทำกันอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าไปอธิบายที่มันไม่ค่อยดีไงนะ ผมก็ยังมองว่ายังไงดี มันก็เป็นอย่างที่ทุกคนคิดนั่นแหละ มันก็ไปเก็บที่อื่นด้วยนะ แต่ว่าคุณปาสคาลเขาในมุมเขาคือปลอดภัยสุดๆ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ไม่ต้องห่วงปลอดภัยสุดๆ เอ่อ ก็ทำให้กระแสหลายๆคนเนี่ยก็ย้ายไปเก็บที่อื่นกันหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มย้ายออกไป เอ่อ บางคนก็ออกมาบอกว่าไม่ก็จะไม่ย้ายนะ ก็คิดว่ามันยังปลอดภัยอยู่ ก็ไว้ใจในตัวของทีมงาน Ledger นะครับ มีกูรูออกมาหลายคนเนี่ยก็บอกว่าก็มันก็เป็นภาพที่ไม่ดีแหละ หนึ่งคือการสื่อสารไม่ค่อยดี สองคือก็ก็เห็นช่องโหว่อยู่นะฮะ แต่ช่องโหว่มันก็เล็กมากก็จริงอย่างที่คุณคุณปาสคาลเป็นคนอธิบาย มันเล็กมากก็จริง แต่ว่ามันก็มีช่องโหว่ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็พยายามจะตีตัวออกห่างนะครับ อีกหลายคนก็บอกว่าไม่อะยังคิดว่ามันก็ยังปลอดภัยอยู่นะ มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะฮะ ยังเชื่อมั่นในตัวทีมงานนะ แล้วก็คิดว่ามันดี เอ่อผมก็ไม่แน่ใจนะว่าไอ้ decentralized อะไรแบบนี้นะ มันใช้คำว่าเชื่อมั่นในทีมงานได้ไหมนะฮะประมาณนั้นเพื่อนๆคิดยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ สั่ง Trezor มาอีกอันแล้ว <laughs> กลายเป็นอย่างนั้นไป Ledger จะเจ๊งไหม ยอดหายไปเยอะ ผมบอกได้เลยยอดหายไปเยอะ แล้วก็กระแสมันเปลี่ยนพลิกแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ จากแบบเอ่อ hardware wallet อันดับหนึ่งที่ทุกคนแบบนึกอะไรไม่ออกก็ Ledger ไว้ก่อนนะฮะ ต้องบอกว่าอันดับหนึ่งจริงๆนะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบกระแสก็มาทาง Trezor เยอะนะ โดยเฉพาะยิ่งยี่ห้ออื่นด้วยนะ ก็ลดกันไปอะไรอะไรก็ไม่แน่นอนแบบนี้แหละนะครับ คุณเห็นอย่างเอ่อ Blur กับ OpenSea สิ OpenSea เนี่ยแข็งแกร่งจนกระทั่งไม่คิดว่ามันจะมีวันที่มันแบบมีใครมา challenge ได้ แล้วจู่ๆ Blur ก็มานะงั้นก็มันก็คล้ายๆกันแหละ อะไรอะไรมันก็ไม่จีรังยั่งยืนนะครับ ถ้าใครอยู่ใน space นี้มันนานๆ จะรู้เลยว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยเป็นอะไรที่รักษาไว้ยากมากนะครับ อย่างที่บอกเลยว่าเป็นแชมป์เนี่ยมันยาก รักษาแชมป์ตลอดไป แล้วต้องเป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาล ชีวิตมันจะเหนื่อยเกินไปนะครับ เราเห็น Exchange ก็รู้นะว่าตั้งแต่ประวัติศาสตร์มาเนี่ยก็ไม่มี Exchange ไหนที่มันอยู่นานๆเลยนะ Binance เนี่ยอันดับหนึ่งอยู่ แต่มันไม่ได้มีอะไรที่การันตีเลยนะว่า Binance จะต้องอยู่ตลอดไป อะไรอะไรก็มีความเสี่ยงเพื่อนๆยังไงก็กระจายความเสี่ยงกันให้ดีนะครับอืม โอเคพาไปดู Aave นิดหน่อยนะฮะปรากฏว่ามันมีบั๊กใน Aave วี สอง นะฮะที่เฉพาะ Chain Polygon นะฮะปรากฏว่าทำให้ Asset เนี่ยไม่สามารถถอนได้ในใน Contract ก็มีการโหวตใน Community นะว่าให้รีบรีบ fix บั๊กตรงนี้ให้จบนะครับ บั๊กตรงนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับ วี สาม นะแล้วก็ไม่เกี่ยวกับ chain อื่นด้วยเฉพาะ วี สอง ใน Polygon เท่านั้นนะครับอ่ะบอกไว้ก่อนประมาณนี้แล้วกันนะครับใครไปเล่นอะไรแถวๆไหนตอนเนี้ยขึ้นไป วี สอง วี สาม อะไรแถวๆ Aave เนี่ยก็ระมัดระวังตัวกันหน่อยแล้วกันนะอืม